เดี๋ยว อันนี้ เขาบอกว่า บริษัทนี้จดทะเบียนไว้ 10,000 หุ้น มูลค่าหุ้นละ100 บาท เข้าใจไหม ก็คืออันนี้พอเขาให้มาปุ๊บใช่ไหมอันนี้คือราคาพา
ราคาคือราคาขึ้นใช่ไหม
ราคาทุนก็คือราคาที่ลงทุนซื้อแบบ100แล้วก็เขาบอกว่า คือบริษัทนี้จำหน่ายหุ้นนะ ไปต่อไหมไปต่อนะช่วย วันที่1มีผู้มาจองหุ้น 8,000 หุ้น หุ้นละ150แสดงว่าวันที่1นั้นมันมีส่วนเกินอยู่50 บาท เอามา บันทึกบัญชีเลยก็คือผู้ที่มาซื้อเขายังไม่จ่ายเงินให้บันทึก เป็นลูกหนี้ไว้ก่อน แทนเงินสด แล้วก็หุ้นสามัญที่ให้จองก็คือ 8,000 เอา 8,000 คูณราคาพา100แล้วก็ส่วนเกินเมื่อบอกไปเมื่อกี้ว่ามันคือ50 บาทก็เอา 8,000 คูณ50เท่ากับ 1,200,000 จำไว้นะว่าอย่าเอามารวมกันให้แยกส่วนเกินกับหุ้นสามัญให้จองเพราะว่าตัวเดียวมันจะคำนวณยาก วันแรกจบแล้วใครมี คำถามตรงไหนมั้ง โอเค แล้วก็วันที่5เขาบอกว่าได้รับชำระหุ้นงวดแรก 25% เปอร์เซ็นต์จำไว้เลยมันคือเท่ากับ 100% เต็มเขามาชำระ25ก็เอา100ลบ 25% มันก็เท่ากับ75ถ้าคิดแบบนี้จะ ออกแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่า คิดง่ายๆเลยนะ150คือราคาเด็กขายลบกับ มันเท่ากับ125ดิไม่ใช่ ส่วนเกิน เอาใหม่ส่วนเกินก็คือ50 บาทเมื่อกี้ เอามาบวกกับ ที่ต้องชำระก็คือ25ที่เราคิดได้มา มันจะเท่ากับ75เหมือนกันแต่ถ้าสมมติเอา100มาลบ25เลย ก็จะเอาคำตอบ75โดยที่ไม่ต้องคิดตัวนี้ แต่ เอาจริงๆอ่ะแนะนำเลยนะ แนะนำให้คิด ตรงนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาให้ส่วนเกินเรามาเท่าไหร่ถ้าเขาให้มา40เราต้องพามา บวก40บวก25มันเท่ากับ65ซึ่งมันจะไม่ตรงกับตรงนี้แล้ว แนะนำให้เอา ให้ใส่สูตรว่าส่วนเกิน บวกเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า มันก็จะเท่ากับ75แล้วก็ งวดที่2ใช่ไหมเขาได้รับชำระ ก็เอามาเลย 8,000 ที่ขายไป 8,000 คูณ75เท่ากับ600,000เหมือนเดิม จบ แล้วก็ อันนี้ให้บันทึกเป็นเงินสดเพราะว่าเราได้รับชำระหุ้นมาถ้าได้รับชำระหุ้นแสดงว่าเงินสดเพิ่ม เขียนเดบิต แล้วก็เครดิตหุ้นลูกหนี้เพราะว่าลูกหนี้หุ้นสั่งจองเพราะว่าเขามา เราเคยเดบิตเขาไว้ก็ต้องเครดิตออก 600,000ตรงไหนไม่เข้าใจมั่ง นัด พี่แกมตามท่านนะ วันที่10โจทย์บอกว่า เขามาชำระงวดที่2 40% ก็เอา100คูณ40ไม่ต้องไปบวกเพิ่มตรงอื่นแล้วนะทำตามที่โจทย์ให้มา100คูณ40เอ้ย800เอ้ย100คูณ40จะได้เท่ากับ40แล้วก็เอา 8,000 ที่ขายคูณกับเปอร์เซ็นต์ที่ได้มาที่ลบออกมาก็จะเท่ากับยอด ก็เหมือนเดิมทำเหมือนงวดที่1ที่เขาชำระมาเพราะว่าเขาบอกว่าได้รับชำระ ก็เงินสดเพิ่มลูกหนี้เครดิตลูกหนี้ออก เข้าใจไหม วันที่12ชำระทั้งหมด ถ้าเขาบอกว่าชำระทั้งหมดแสดงว่า ส่วนที่เหลือก็ต้องทั้งหมดด้วยเราจ่ายไปแล้ว25ก็คือตัวนี้ บวก40เท่ากับ75เท่ากับ25เข้าใจไหม เราต้องดูด้วยนะว่าเราวันเอามาเท่าไรแล้วเรามาเท่าไรแล้วถึง25ตัวนี้จะมาอยู่ในนี้ ใช้ราคาพาลบ25ลบ40 25ก็คือตัวที่ลบลงมาตัวนี้ ตัวนี้เอามาลบกันเท่ากับ35ที่เหลืออยู่ แต่วันที่12อ่ะเขาบอกว่า จ่ายแค่ 7,500 ยกเว้น ไว้500หุ้นก็คือว่าอันนี้เดี๋ยวต้องริบ ก็เอา 7,500 คูณกับตัวที่คำนวณไว้เมื่อกี้35เท่ากับยอดนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิม เดบิตเงินสดเพราะว่าได้รับเงินเครดิตลูกหนี้ออก พอเสร็จจบเทียมเขาบอกว่าจ่ายทั้งหมดแสดงว่าเขาเรียบร้อยทั้งหมดแล้วก็ออกใบหุ้นได้เลย ใบหุ้นก็คือ 100% เหมือนเดิม 100% นี้มาจากราคาพานะ ราคาพา เท่ากับ 750,000 ก็เอา 750,000 มาบันทึกออกใบหุ้นนั้นก็คือต้องเอาที่เราเคยจองไว้เราเคยจองไว้วันที่1เครดิตเราก็ต้องมาเดบิตออกแล้วก็ออกเป็นหุ้นสามัญให้เขาเขาได้รับหุ้นไปแล้วนี้หุ้นสามัญ 750,000 อันนี้คือจบแล้วในการทำในการชำระเป็นงวดงวด เอาแค่นี้ก่อนน้องหนึ่ง